เบ็ดอาร์กติกธรรมดาธรรมดา ต้องตามหา serpent บ่อกรดคุณผู้ชม ในวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมผมจะใช้เบ็ด Arctic rod ธรรมดาธรรมดานะ แต่ว่าผม enchant buff invincible ซึ่ง serpent บ่อกรดเนี่ยคุณผู้ชมรูปร่างของมันเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ และ serpent ตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นตัวเดียวที่ผมมี ซึ่งก็บอกไว้เลยว่าตัวนั้นเนี่ยผมใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะในการที่จะหามัน แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมมีเบ็ดที่ดีไงคุณผู้ชม คือครั้งก่อนเนี่ยผมได้ใช้เบ็ดอันนี้คุณผู้ชมเบ็ด reinforced rod หรือเบ็ดที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถตกปลาที่บ่อกรดได้ ซึ่งโชคลาภของมันเนี่ยก็มีแค่ ยี่สิบห้า แต่ครั้งนี้คุณผู้ชมเบ็ด Arctic rod ของผมมีโชคลาภถึง หกสิบห้า แถม resilience เนี่ยก็มีเยอะซะด้วย เพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าในวันนี้เนี่ย serpent บ่อกรดมันน่าจะเป็นของผมได้โดยง่าย และสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่รู้นะว่าจะไปยังไงเนี่ยนี่คุณผู้ชมต้องหาไอ้จุดนี้ให้เจอนะ มันจะอยู่แถวๆด้านหลังเกาะซันสโตนนี่คุณผู้ชม จากนั้นเนี่ยให้เราใส่ชุดประดาน้ำให้เรียบร้อย แล้วก็มุดลงไปเลยคุณผู้ชม คือถ้าเกิดคนที่ยังไม่เคยมาจุดนี้เนี่ยก็จำเป็นนะที่จะต้องดำน้ำผ่านช่องอุโมงค์นี้ลงไป และจุดนี้คุณผู้ชมมันจะมี สอง ทางแยกนะ ไปทางด้านซ้ายเนี่ยมันก็จะเป็นถ้ำที่ไปซื้อเบ็ดที่เราเนี่ยจะสามารถตกในบ่อกรดได้ แต่ถ้าเกิดเราไปทางขวาทางนู้นอ่ะมันก็จะพาเรามุ่งหน้าไปสู่ถ้ำ Desolate Deep คุณผู้ชม ซึ่งก็แน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะรู้แล้วแต่ว่าผมบอกเผื่อกับคนที่เขาอาจจะยังไม่รู้ แต่ก่อนที่ผมเนี่ยจะไปทำการล่า serpent บ่อกรดเนี่ยผมจะมาขอซื้อเจ้าสิ่งนี้ก่อนคุณผู้ชม มันชื่อว่า Coral Geode นะราคา หกร้อย นี่คุณผู้ชม Coral Geode มันจะเป็นแบบนี้นะคือถ้าเกิดเราเปิดมันเนี่ยเนี่ยมันก็จะให้เหยื่อ ซึ่งก็แน่นอนว่ามันจะสุ่มนะคุณผู้ชม บางครั้งเนี่ยก็เป็นเหยื่อบางครั้งก็เป็นเงิน ซึ่งเหยื่อพวกนี้เนี่ยเป็นเหยื่อที่ราคาแพงเป็นเหยื่อที่ดีอ่ะไม่ว่าจะเป็น Deep Coral หรือว่า Tougher Worm คุณผู้ชมแต่อย่าลืมนะว่าอันละ หกร้อยเอ่อผมได้ Tougher Worm มา เจ็ดสิบเจ็ด อัน ซึ่ง Tougher Worm เนี่ยมันบวกโชคลาภสามร้อย แต่มันลบ raw speed สิบ คือเหตุผลที่ผมต้องใช้เหยื่อ Tougher Worm เนี่ยก็เพราะว่า serpent บ่อกรดเนี่ยมันชอบเหยื่อ Tougher Worm นะคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ต้องมาจับเวลาอยู่แล้วคุณผู้ชมเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมใช้เวลาตก serpent บ่อกรดไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกว่า แล้ววันนี้เนี่ยผมคิดว่าผมเตรียมพร้อมมาอย่างดี แล้วมาดูซิว่าวันนี้จะใช้เวลาเท่าไหร่ในการตามหา serpent บ่อกรดกดเริ่มเวลาคุณผู้ชม คือตอนนี้โชคลาภของผมเนี่ยมีประมาณ เก้าร้อย แล้วนะ รวมเหยื่อทัฟเฟิลแล้วก็คืนออร่าด้วย ซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าจะใช้เวลานานเกินไปนะ แต่ถึงจะนานเท่าไหร่คุณผู้ชมวันนี้เนี่ยผมก็จะต้องตามหา serpent บ่อกรดให้ได้ ซึ่งไอ้ buff Invincible นี้เนี่ยคุณผู้ชมมันก็มีประโยชน์มากเลยนะ ถึงแม้ว่าประโยชน์ของมันเนี่ยจะไม่ได้ดีไปในทางหาเงิน แต่มันก็ดีมากสำหรับคนที่ต้องการที่จะตามหา serpent บ่อกรดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคืนออร่าหมดไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะตกให้ครบ สิบห้า นาทีก่อน ถ้าเกิดว่า สิบห้า นาทีแล้วยังไม่ได้เนี่ยผมจำเป็นที่จะต้องซื้อ totem aura แล้วก็มากด totem aura เพื่อตามหา serpent บ่อกรดกดกับกดอยู่ในบ่อกรดต้องกดทุกอย่างรวมไปถึงการกดเขย่าเบ็ดด้วย คือเนื่องจากที่เบ็ดนี้เนี่ยคุณผู้ชม raw speed มันไม่เยอะแถมเหยื่อ Tougher Worm เนี่ยมันยังลบ raw speed อีกสิบมันก็เลยจำเป็นคุณผู้ชมที่ผมเนี่ยจะต้องมากดเขย่าเบ็ดเพื่อให้ไอ serpent บ่อกรดมันกินเหยื่อ เฮ้ยอะไรเอ่ยลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก้อนหิน relic เหรอ โอ้ไม่ใช่นี่ว่า The Whaler Catfish ปลาดุกอะคุณผู้ชมปลาดุก แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมว่า Resilience สิบห้าเนี่ยมันจะเพียงพอหรือเปล่า ที่จะดึง serpent บ่อกรดขึ้นมา เพราะว่าอย่าลืมนะไอ serpent บ่อกรดเนี่ยมันระดับ mythical และผมคิดว่าระดับ mythical เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่เราจะดึงมันขึ้นมาเนี่ย เอ้า มีคนกดโทเทมออร่าแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมหวังว่าคืนนี้แหละจะเป็นคืนที่สำคัญในการที่จะตก serpent บ่อกดขึ้นมา อุ้ย สีเหลืองระดับ legendary คุณผู้ชมตัวอะไรเอ่ย แหลมๆ นี่มันแหลมๆนะ Brine Phantom คุณผู้ชม คือปลาตัวนี้เนี่ยมันก็ตกยากเหมือนกันนะคุณผู้ชม ครั้งที่แล้วเนี่ยผมก็ใช้เวลาไปเป็นชั่วโมงเหมือนกันที่จะได้มา และตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมผ่านไปแล้ว เก้า นาทีเกือบ สิบ นาที ซึ่งดูเหมือนว่าคืนออร่าเนี่ยจะไม่ค่อยได้ช่วยอะไรผมเลยนะคืนออโรราฉายแสงหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดผมตก serpent บ่อกดขึ้นมาได้แบบเร็วด่วนก่อน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยผมก็จะ serpent บ่อกดตัวนั้นเนี่ยคุณผู้ชมไปทำการเพิ่มมูลค่า ซึ่งผมตั้งเป้าไว้ว่าผมจะทำให้ราคาของ serpent บ่อกดตัวที่ผมตกได้เนี่ยราคามากกว่า สามหมื่น เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคุณผู้ชมราคาของ serpent บ่อกดเนี่ยมันก็ราคาประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน นะซึ่งผมคิดว่าราคาแค่ เจ็ดแปดพัน เนี่ย serpent บ่อกดมันจะไปอวดใครได้ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะทำการเพิ่มมูลค่า serpent บ่อกดให้ได้ถึง สามหมื่น ด้วย แต่ตอนนี้เนี่ยตกขึ้นมาให้ได้ก่อน และตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมเหยื่อ Truffle Worm ผมเนี่ยก็เหลือแค่ สี่สิบ อันนะจาก เจ็ดสิบเจ็ด อันนะคุณผู้ชมบวกด้วยคืนออโรราโชคลาภเนี่ยเก้าร้อย กว่าแล้ว แต่ทำไม serpent บ่อกดเนี่ยมันกินเบ็ดยากจัง คือมันทำให้ผมเนี่ยนึกสงสารผู้เล่นใหม่ที่ใช้เบ็ดบ่อกดที่มีโชคลาภแค่ ยี่สิบห้าแล้วเขาเนี่ยก็มาตกที่แห่งนี้เพื่อหวังที่จะได้ serpent บ่อกดมันจะยากสักแค่ไหนเนี่ยคุณผู้ชมลองคิดดูแล้วกันขนาดผมเนี่ยใช้ทั้ง Truffle Worm ที่บวกโชคลาภสามร้อยแล้วก็เป็นคืนออร่าด้วย serpent บ่อกดก็ยังไม่โผล่สิบห้านาทีเข้าไปแล้วหรือว่าโชคลาภมันจะเยอะไปนะคุณผู้ชมลองเอาเหยื่อ Truffle Worm ออกดูไหมแล้วใช้เหยื่อสาหร่ายแทนอ่ะลองเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวใช้เหยื่อสาหร่ายนะเพราะว่า serpent บ่อกดเนี่ยเขาอาจจะเป็นมังสวิรัติในช่วงนี้นะไม่กินเนื้อสัตว์กินแต่ผักเฮ้ยมั่วหรือเปล่าพูดอะไรเพ้อเจ้อเออผมก็ต้องขอโทษด้วยคุณผู้ชมบางทีเนี่ยผมก็เพ้อเจ้อไปคนเดียวนะแต่ใช้เหยื่อสาหร่ายก็ดีคุณผู้ชมปลามันก็กินเบ็ดเร็วขึ้นแถมบวก resilience ด้วยคือถ้าถามว่าทำไมผมต้องมาคึกตามหา serpent ในตอนนี้ตอนที่คนอื่นเนี่ยเขามีกันไปหมดแล้วมันก็เป็นเพราะว่าผมเนี่ยเพิ่ง enchant ติด buff Invincible ผมก็เลยจะเอาเบ็ดเนี้ยมา test สักหน่อยคุณผู้ชมหวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะไม่ว่ากันนะแต่ก็ดูเหมือนว่าที่แห่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยถ้าเกิดอยากจะมาตกเพื่อตามล่าหา Coral Geode มันก็โอเคนะนี่เห็นไหมคุณผู้ชมผมตกได้ Coral Geode อีกแล้วราคาหกร้อยนะคือถ้าเกิดเราเปิดมันเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะได้เหยื่อไม่ว่าจะเป็นเหยื่อปะการังน้ำลึกหรือว่าเหยื่อ Truffle Worm ซึ่งเหยื่อ Truffle Worm เนี่ยมันเป็นอาหารโปรดของปลาระดับ mythical หลายตัวเลยนะ อ้าวแต่ตอนนี้หมดแล้วคุณผู้ชมคืนออร่าคือตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าผมจะไปซื้อโทเทมออร่าแล้วก็กดคืนออร่านะแต่ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วเพราะว่าสิบนาทีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นคืนออโรราแบบเน้นๆเลยนะแต่ว่าไอ้ serpent บ่อกดเนี่ยมันก็ยังไม่โผล่มาเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดผมไปซื้อโทเทมออร่ามัวซั่วเนี่ยผมอาจจะเสียเงินไปฟรีๆอ่ะแพงนะเฮ้ยห้าแสนเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องซื้อดีกว่าคุณผู้ชมตกไปเลยแล้วแต่โชคแต่ดวงซึ่งก็ผ่านไป ยี่สิบ นาทีแล้วโชคดวงอยู่ไหนโผล่มาทีซึ่งในตอนแรกเนี่ยคุณผู้ชมตอนที่ผมเนี่ย enchant เพื่อตามหา buff Invincible เนี่ยผมใช้เบ็ด Heaven Rod นะแต่มันไม่ยอมติดไงและผมเนี่ยก็คิดว่ามันดีนะที่เบ็ด Heaven Rod ไม่ยอมติด buff Invincible เพราะว่าถ้าเกิดมันติดเนี่ยคุณผู้ชมมันจะทำให้ผมเนี่ยต้องกดเขย่าเบ็ดหลายครั้งมากเพราะว่าเบ็ด Heaven Rod เนี่ย raw speed แค่ยี่สิบเองตัวเบ็ดนี้เนี่ยมันมี raw speed สี่สิบห้าซึ่ง raw speed สี่สิบห้าเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดเราเอามา combo ด้วยเหยื่อ Rapid Catcher เนี่ยรวมกับ raw speed เดิมเนี่ยก็จะเป็น แปดสิบ แต่ resilience เนี่ยมันจะเหลือแค่ศูนย์นะเพราะว่าเหยื่อ Rapid Catcher เนี่ยมันลบ resilience ถึง สิบห้าเลย แต่ปลาเนี่ยมันก็จะกินเหยื่อเร็วกว่าเดิมคุณผู้ชมคือเรากดเขย่าเบ็ดแค่สี่ถึงห้าครั้งเองคุณผู้ชมปลามันก็กินเหยื่อแล้วแต่สิ่งที่ผมสงสัยก็คือว่า Resilience ศูนย์เนี่ยสามารถที่จะดึง serpent บ่อกรดขึ้นมาไหวหรือเปล่า ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยผมก็ไม่ควรที่จะสงสัยด้วยซ้ำนะเพราะว่ามันเป็นปลาระดับ mythical Resilience ศูนย์มันจะมาดึง serpent บ่อกรดไหวได้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยกลับไปใช้เหยื่อสาหร่ายดีกว่าเผื่อว่า serpent บ่อกรดเนี่ยมันมาหลอยกินเบ็ดผมและถ้าเกิดผมไม่เปลี่ยนเหยื่อนะมันต้องหลุดแน่ๆโดยในอนาคตเนี่ยผู้ชมผมก็คิดว่ามันน่าจะมีหนองน้ำอื่นๆที่ไม่ใช่หนองน้ำธรรมดาเข้ามาเพิ่มนะเพราะผมเนี่ยสันนิษฐานจาก buff Invincible อ่ะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดว่ามันมี buff Invincible นะมันก็อาจที่จะมีหนองน้ำอื่นๆมาเพิ่มเติมเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย buff Invincible ราคาแพงอันนี้เนี่ยมันจะโผล่เข้ามาในเกมได้ยังไงใช่ไหมคุณผู้ชม make sense ไหมมีเหตุผลไหมแต่ตอนนี้เนี่ยสามสิบนาทีแล้ว serpent บ่อกรดยังไม่มาเลยมันไม่ make sense เลยนะเฮ้ยทำไมมันตกยากขนาดนั้นเลย เพราะฉะนั้นผมเนี่ยต้องทำอะไรบางอย่างแล้วเปลี่ยนเหยื่อเลยคุณผู้ชมใช้เหยื่อ Truffle Worm ที่ผมเหลืออีกสามสิบสี่อันนะคือถ้าเกิดว่าเหยื่อ Truffle Worm อีกสามสิบวันของผมเนี่ยยังไม่ทำงานนะยังไม่ฉายแสงเนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะคุณผู้ชมเพราะว่าในคืนแรกเนี่ยคุณผู้ชมมันก็เป็นคืนออร่าเลยใช่ไหมแล้วผมเนี่ยก็ใช้เหยื่อ Truffle Worm ไปด้วยแต่มันก็ยังตกไม่ได้ ตกจน level up อะคุณผู้ชมดูดิ เอ้าแล้วมันมีคนกด totem aura คุณผู้ชม อุ้ยมาแล้วคุณผู้ชมลบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ progress โอ้โหใช่เลยคุณผู้ชมนี่ใช่เลยนะพอกดคืนออร่าปุ๊บเนี่ย serpent บ่อกรดก็โผล่มาเลยแต่มันดิ้นนะคุณผู้ชมเนี่ย resilience สิบห้าเนี่ยต้องใจเย็นต้องใจเย็นแล้วค่อยดึงขึ้นมาดูหน้าตาของมันคุณผู้ชมหน้ามันน่ากลัวมากเลยมันอยู่ในน้ำแต่มันทำตาหลอกหลอนผมซึ่งผมคิดว่า resilience สิบห้าเนี่ยอันที่จริงแล้วไม่น่าจะพอนะแต่ว่าเนื่องด้วยเบ็ดนี้เนี่ยบาร์มันใหญ่คุณผู้ชม ขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นน้ำหนัก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลนี่คุณผู้ชม Spectral Serpent ตัวที่สองของชีวิตผมผมใช้เวลาสามสิบห้านาทีนะคุณผู้ชมบวกด้วยคืนออโรราแล้วก็เหยื่อ Truffle Worm แต่ดูทรงแล้วเนี่ยมันน่าจะเล็กกว่าตัวเดิมที่ผมมีนะนี่ตัวเดิมที่ผมมีเนี่ยระดับ big แต่ตัวใหม่เนี่ยตัวเล็กเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวไปทำให้ไอตัวเล็กตัวนี้มีมูลค่ามากกว่า สามหมื่น กัน warp เลยคุณผู้ชม warp ที่เกาะแรก แล้วดูราคาสิคุณผู้ชมราคาของระดับ big นะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เอง ส่วนถ้าเกิดตัวธรรมดาเนี่ยตัวธรรมดาราคา แปดพัน เพราะฉะนั้นแล้วผมจะใช้ตัวนี้แหละทำการเพิ่มราคาให้มันขึ้นไปสัก สามหมื่น อุ้ยมันติดสถานะ electric คุณผู้ชมมาดูซิ electric ราคาเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คุณผู้ชมเท่ากับระดับ big เลยแต่มันยังไม่พอมันต้อง สามหมื่น อุ้ยติดสถานะ darkness หนึ่งหมื่นสามพัน คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็กดต่อไปเรื่อยคือตอนนี้อย่างน้อยไม่ถึง สามหมื่น นะขอให้ได้ สองหมื่นห้าพัน คุณผู้ชม สองหมื่นห้าพัน กับ สามหมื่น เนี่ยมันก็ใกล้ๆกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์อร่วยให้กันได้ อุ้ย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 ติดสถานะไมดัสหรือว่าสถานะสีทองนั่นเอง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ยังไม่ถึงยังไม่ถึงคุณผู้ชมแต่เสียดายอะไมดัสตัวเมื่อกี้สวยนะสีทองเนี่ยแต่จะสีทองยังไงก็ช่างถ้าเกิดราคามันไม่ถึง สองหมื่นห้าพัน หรือ สามหมื่น เนี่ยเราจะไม่หยุด ตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยมันเพิ่มมา แปดพันสามร้อย โอ้โหคุณผู้ชมยังใหญ่น้ำหนัก สองหมื่น แต่เดี๋ยวนะคุณผู้ชมนี่คุณผู้ชมดูดิทำไมมันมีแสงด้วยอะมันสะท้อนแสงน้ำหรอคือถ้าเกิดเรามองทะลุน้ำเนี่ยลำตัวมันจะมีแสงแบบนี้ไปเลยอะโอ้โหสวยมากเลยคุณผู้ชม serpent บ่อกรดเนี่ยมันมีแสงระยิบระยับสะท้อนแสงน้ำอะ หนึ่งหมื่นสี่พัน เองเด้อแต่ถึงมันจะสวยแค่ไหนคุณผู้ชมผมก็จะต้องมากดเพิ่มมูลค่ามันต่อไปเรื่อย อุ้ย Translucent หนึ่งหมื่นเอง ราคาถูกมาก คือตอนนี้ถ้าเกิดติดสถานะ Abyssal นะคุณผู้ชม ราคาของมันเนี่ยก็อาจจะถึง สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น อุ้ยคุณผู้ชม แล้วมันเป็นเช้าของ Mutation Surge นี่ Abyssal แล้ว โอ้โหคุณผู้ชม พอ Mutation Surge ปุ๊บ Abyssal เลย เอ้ย Abyssal ตัวนี้สวยนะเนี่ย ดูดิ มันจะมีแบบว่าเป็นชั้นๆนะเห็นไหมชั้นในเนี่ยมันจะสีน้ำเงิน แต่ชั้นนอกเนี่ยมันจะสีใสๆหน่อย สองหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชม แค่นี้ก็โอเคแล้วอะแล้วก็ไม่ลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ไปแล้ว บ๊ายบาย